ฮะ
เขาจะขวบจ้ะ
ครบจักขวบ
8 ขวบค่ะ
เออ8 ขวบ
จะขวบ
ซุ่มที่เหลือก็ฝากธนาคารไว้ก่อน แต่ว่าบ่เอาดอกเด้ว้าย
80 หรือ18
18
18จากเที่ย
ฮะ
18จากเที่ย
18ประมาณ3เทื่อนี่ล่ะ
สองเทีย
18 2
สองเทียบ่เบิ่งเนี่ย
36แม่นบ่
โอ้ยเม็ดน้ำลาย ประแดก
เอาผู้ใดเอาเสียอันนี้มา
ใส่เสื้อให้แน่ใส่ของพี่เปาอันนี้
พี่เปาให้ฟรีใช่ไหมตัวหนึ่งขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ มาซื้อมาซื้อพี่น้องมาซื้อ
มาโจกด่ากันเด้อ หากคนเจ้าสู้ ว้าย
เพิ่นบ่มีหมู่
ฮะ
เพิ่นบ่มีหมู่อยู่ไกลหมู่
พระเอกเสียไปใส่ยังวะ
เออโทรหาบ่รับสายพอที่ตา
หาอย่างรอบ่แม่นไปหาเห็ดอันนั้นติ
หากันแล้วไปใส่แล้วพอ
เออไปหาเห็ดคอนเทนต์คนถอก เอาอยู่รถบ่มีติ ถ้าเป็นหลักนอนหลับ ประเดี๋ยวเอ้ย เอาเพลงแหม่ติดลิกจิกบ่นี่
ติดอยู่
ติดอยู่มาแล้วมาแล้วเบิ่ง <laughs> พอดีล่ะลืบหมดแล้วเหยื้อได้บัดที่นี่
เอ้ยด่าแล้วคือขาว
เออ มันอยู่กับไฟอ่ะ ว้ายไปขาบอหย่างมาจอ <laughs> มาเนี่ย
เมนบ่
เออ
แม่แก้มเมนบ่
เหม็นบ่ หัวภาษา2 วันแล้ว
เหม็นอยู่ข้าวๆอ่ะ
บ่น่าถามเลย
พ่อเอกอะจ๊ะ
เออนั่นเด้พ่อใหญ่อาชิตะ
ขาวๆเลย
นะ กันห้านฝนตกดึงเขาให้เด้อ
อิหยังล่ะ
นี่แล้ว สมบัติเขานี่แหละ
บอกดีๆเด้อพ่อ
ติสมบัติ
บ่มีหรอกวะ
หลักฐานเสาชีวิต โอ้ย
บอกมาเล่นเอาห่ม
<laughs> เดี๋ยว
รู้จักความ
แม่นก็หกเด้อติ
รู้จักเล่นเอาห่ม
ได้ยินบ่เจบีบอกกันน่ะ แม่งบอกได้ยินบ่ ฝนตกให้แล้ว
รู้จักความได้ไหมฝนตกก็รู้จักเขาห่มได้ไหม
เออมื้อนี้สิไปขายลาบงัว ขายลาบงัวอาทิตย์หนึ่ง ไปขายนำบ่
เป็น
ลำง้ออยู่สิ
ลาบงัว เออ
แต่งหน้าบ่แล้วเป็นดอกไม่แก้มอ่ะ
เออนั่น
โอ้
กวนผู้นั้นกวนผู้นี้
เอาชุดพี่เดียไปให้พี่หมอนใส่เนี่ย
ฮะ
พี่หมอนยิงขึ้นแทนพี่เดีย
เออ เอาแต่อันนั้นเด้อ
โอ้ยจักรจี้
ลิกจิกแหมเนาะ
ไปบอดีใส่แทนขึ้นแทนเนี่ย
แต่ว่าต้องเฮ็ดน้องสวยๆเด้ข้าจันมันสิแลบ
โอ้ย อยู่ในหน่อยโจ๊กนมเฮาดีดีเลยแต่ว่า
น้องคนไหน
ฮะ
น้องคนไหนจ้ะ
น้อง
โอ้ขอดูหน่อย
น้องอ่ะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย ไม่มีนมเลย จ้า
อยู่ให้เป็น
โอ้ย
ยิงไหม
มาเด้อ
ติดบ่เพลงนี่ก็ติด
แดงเงาเลย
นี่นะ บ่ใจบ่ใจ โยโยโย
ยิ้มมาเสียน่ารักมากเลย
เออบ่ใจหลายๆบอกใกล้ๆ
ปันในราศีงามแล้วใหญ่ขึ้นอันใหญ่ขึ้นนาเล็กก็ลอง
โรงเรียนบรบือปะ
โรงเรียนบรบือค่ะ
หน้าที่ว่าการ
นาเล็ก
บรบือจังหวัด
เปิดน้ำที่ไว้
มันเป็นทางเที่ยวเด้
มหาสารคาม
มันเป็นทางเที่ยวที่สกาวเดือนมาซ้อมลำ
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม
เมียน
แต่เกาเที่ยวเขาประตู
เป็นสนามที่แบบเลิฟมากอ่ะ
เออ
ที่แก้ม
สาม
เอาเที่ยวประตูซ่อมประตูมอเตอร์กี้
สนามแบบ
ฮะ
ซ่อมอยู่ใส่
ดีมากๆ
ปันแพงนี่แหม ระยะเวลา5 ปี
บ้านพี่แก้มอยู่ไหน
นี่นี่ปทุมรัฐ
อยู่ใกล้ๆนี่บ่
60 กว่าโล
กับไปเสร็จนี่เล่นบ่ไปสอดสารคามเล่นบ่
เมียนเมียน นอกจากอธิบาน้ำท่วมปีกายแหมพุ่นที่ออมสารคามพุ่น
น้ำ น้ำ5 บาท
<coughs> เออนั่นนั่นไปจกตาเขาเลย
โจกตาใหญ่แล้วหนึ่ง
เออ
โอ้ยแล้วช่วยพี่หมอนทั้งมาโจกตาทั้งมาโจกนมแต่ว่าบ่มีนมให้น้อง
น้ำมันไหลบ่ล่ะหนู
ของน้ำบ่
เออ
แต่ซื้อฟุกแล้วเตี๋ย
อันนี้แม่
เหี่ยว
เออ ไปเหี่ยว5 บาท 5 บาท โอ้ตายตายตาย
อยู่ข้างหลังเนี่ยแม่ แม่ห้องน้ำอยู่ข้างหลังเนี่ย
พุ่นอาคารทางพุ่น
ด้วย
เออเออเออ ไปแล้ว เลยสิปีนเผา
แม่ปวดฉี่บ่
มีเวลาไทย
ยางของขาตัวเอง
คลิปนั่งๆกับมาเล่นน้ำใหญ่เด้
ลิงน้อยจอมสน
เมื่อวานคือเมื่อในย่างน้ำหนองบ่ได้พี่น้องหาน้องบ่พอ หาน้องบ่พอ ตื่นขึ้นมาพี่ใหญ่กับเตรียมของแล้วหาน้องบ่พอก็เลยบ่ได้พอ
เร็วหลายเข้าเดียวกับอัน แล่นหน้าแล่นหลัง
จะหน่อยหมดเวลา
เออเออ ไปเล่น <laughs> ทางพุ่นทางพุ่น
ต้องไปดีนี่แม่ต้องไปดีเลยแม่
บ่แม่นคนหลายติ อยู่นี่ลูกอยู่สวัสดีครับ
อยู่เดี๋ยวเวลามันต้องปวดเยี่ยวอ่ะ
อันนี้อันนี้ลูกนี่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 อันนี้ไซส์ M นะ
มันปวดเยี่ยวแบบปึ๊บปั๊บมันจะสูดเทเด
นี่ M ว้ายอันนั้นบ่แม่น มันยังตาห่างของแม่อยู่หนู
อะไรแบบเนี้ย
สวัสดีค่ะ
เอาตัวไหนมา เอาเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ สีอะไรอ่ะ
สีแต่สีงามๆมีดีเดิมค่ะเอาไป
เออ
แก้มได้หรอคะ
เบอร์ M แม่ได้แล้วพี่
ได้เหรอ
อุ้ยสีผู้ใดงามงามสีฟ้า
สีเขียว แต่อันนี้ของปันปัน
เอาบอก
เนียนอันนี้ของ บ้าวเอกรัตนบุรี
มันไปเจ็บ
กูบอกว่ามึงอย่าปาก
เป็นไหมเป็นหัวนะ
พี่น้องมันลิขสิทธิ์
ลงไปเลย
เป็นไม้ไอ้เป็นให้
มึงเข่าเบ้ามึงไป
ทุกคนมันจะติดลิขสิทธิ์นะทุกคนวอจะ
ปั๊ด มือนี้ก็เลยมานั่งเป็นศิลปินหัน
จักมันมาสิงสถิต
เสียงเอาแล้วทุกคน
ไม่แม่เป็นตลกหรือเป็นศิลปิน
ว่าจะปิดเสียงแล้วนะทุกคน
ศิลปินหน้าลิง
เป็นพระเอก
พระเอก
ว่าอย่ามาเป็นพระเอกกับขอลอง
โอ้ย
แอมละไม
นาย
เป็นไงบ้างอ่ะ
แสงทอง
อะไรนะ
โอ้ย
ออมแอมละไมแสงเงินนี่
หลังขึ้นตาใหญ่
อ้อมเอ
ว่าแมนดอกมึงน่ะอ้อมเฉียดที่โม
คนมาปัดสุบินนะ
เฮ้ยอ้อมเฉียดต่อปาดพวกกูว่าแม่นแท้
แม่นี่ลูกสาว
แม่แก้มแม่
ๆเอ้ย
ที่เป็นคนค่ะอุ้ยใส่สีนี้ก็สวยนะ
หนูแล้วก็พี่ปันปันนะคะทุกคนคนละตัวนะคะ
นี่ อันนี้เฉพาะ
ก็ได้มาสีส้ม
มักส่วนบุคคล
หนูไม่รู้ว่าหนูใส่ไปแล้วมันจะเละไหมแต่ว่าหนูก็ชอบสีส้ม
มักสิ แต่ใส่เอ็มมันบ่มีโอใส่เอสมัน
เป็นศิลปินที่ไม่ค่อยมีสารอยู่
อันนี้ก็
หนูจะใส่ไปสาก
เออ
ไปทุกที่ตั้งแต่เห็น
โขกนะทุกคนให้เขาตี
มึงอะเป็นสัมภเวสี
นะคะกับชุดแบบนี้นะคะทุกคนมันเข้ากับเรามากๆสวยอ่ะ
อีผีมึง
บอตรงนั้นมันแฉะ
เนาะ
โทษแล้ว
ไงอยู่
โอ้ยเฮียได้เฮียส
หยุด
มึงเป็นหยัง
หวยลำกับพิษลมเกินลิขสิทธิ์นะ มันลิขสิทธิ์นะพี่น้อง
โอ้ยอย่าลิขสิทธิ์
ว้า ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด
เช้าแน่
subscribe ช่วยเป็นระบบ Official
โอ
เจอกันใหม่ค้ลิปหน้า
ย
ช่องอะไรนะคะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เมื่อยเนาะ
เช้าบ่เช้า
มันลิขสิทธิ์สูง ไม่ติดแน่เลยเพลงนั้นก็ต้องติดอ่ะก็ต้องปิดเสียง เสียดายมาก
ว่าอาจจะมันอาจจะติดก็ได้เพราะว่าคลิปแรกกันแฮงเว้งอัน
เปิดงานแล้วนะเขาเปิดงานแล้วนะ
สวย
คุณแม่สิริพรตัว
ถ่ายวิดีโอ
ผู้ใดน่ะแม่ ไผล่ะ
ลงก่อน3 ทุ่มก่อน
ก็เลยสิตามตาบ่แล้ว
ไวแท้
เมื่อกี้หนูก็ยังเลือกยากเลย อาซิมิ สมมติสุ่มๆเอาเดี๋ยวไม่ต้องเลือกอย่างนี้นี่ พี่ชอบตัวไหนบ้าง อ่ะตัวนี้ก็สวยนะตัวนี้สวยตัวนี้ก็งามงาม สามสี่ปุ๊บจับเลย สามีเลือกหยิบเลย <laughs> โอเค
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมจ้าสวัสดีค่ะ
เอ้า แม่ก็ทายสิ